กันไปเที่ยวไสมาเนี่ย บ่ต้องกลับบ้านกลับซองเนี่ยฮะ
วางก่อน เอา
เอา เฮ้ย นั่น เห็นบ่ พ่อลุง เออ
แม่นเหรอ ยัง ของ
อีหยังอะ บอร์ด บอร์ด บอร์ด
บอร์ดประจาน เอ้ย ไม่ใช่
ไวท์บอร์ด
โน
บอร์ดนี่หยัง
บอร์ดปักหมุดเฉย
ๆ อ๋อ ปักหมุด ยังสิเฮ็ดแผนที่บ่ คือสิปักหมุด
ใช่ จะทำแผนที่
อ่ะ เร็วๆ เร็ว อู้ย เบิ่งดู เพิ่นพากันไปเที่ยวมา กลับบ้านกลับ เพิ่งจะกลับบ้านเนาะ โอ้เนาะ เออ
เจ้าคือกัน เจ้าไปไสมาจ้ะ
เอ้า ก็นั่งอยู่นี่เด้
เอา บ่ได้ไปไสมาบอกไง
เออ บ่ได้ไปไสมานี่มัน <laughs> เอา เพิ่นคือมีแกงหน่อไม้
เอ้ย นั่นน้ำไห้กิน
เอาไปซื้อเกลือมาไว้
แม่น
ส่งอันนี้นะ
นี่ครับ ดูนะครับ ไปทั้งบอสป้าแตนแล้วก็แอดมินนะครับ ไม่พากันทำงานนะครับ เนี่ยป่านนี้เพิ่งจะกลับมานะครับ ไม่รู้ไปไหนกันกลับ ไปไหนกันมานะครับเนาะ ไม่เหมือนกับเราเลย เราอยู่กับว่าว อยู่กับอะไรนะ อยู่กับเหย้า เฝ้ากับเรือน
แม่นบ่ครับ
แม่น <laughs> เราจะไปไสมาลูก เราจะไปไสมา อ่ะ เร็วๆ ครับ มาแล้วครับ แฟดมาแล้วนะครับผม
มาทันกันพอดีเลยเนาะ
เนี่ยป้าก็เพิ่งกลับมาครับ
COD นะครับ
อ๋อ จ้ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
อันนี้บิลของวันก่อน วันที่ผมหยุดผมไม่ได้ขึ้น
จ้ะ เจ้าโอน เดี๋ยวส่งมา
ไอ้
ของเยอะมาก
แฟลชอะไรนะแอน
ของพี่เมย์เพิ่มอีก 13
อันนี้แฟลชโฮมกับแฟลชอันนั้นมันคนละอันกันไหม
ของเรา
มันถ้าจะเปลี่ยน
ของเราเพิ่มอีก
ที่อยู่ในการ ที่อยู่ของผู้ส่งมันต้องเปลี่ยนเบอร์
ทดลองงานนะฮะ งาน รปภ. นะฮะ เกี่ยวกันหมดเลย
มันสนิมกินเหรอคุณลุง
ผมไปเปิดตู้เอานี่ไปใส่ตู้
คิม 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 คิมมา
อ่ะ ทีพีสกินน่ะ ครีมมาใส่
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
ทีพีสกินตัว
หยุด หยุดเลย
เล่นว่าปรึกษากันเลย
คนละครีมเหรอ
หยุดนะหยุดนะ
แกไว้
หยุดนะ
เดี๋ยวเสือมาใส่อีกซองหนึ่ง
โอเค
เผื่อสี่เครื่องว่างจับ
จังเดียว
เออ นะ เผื่อ
ของอ้ายว่าอ้ายมีอยู่นะแบบนี้
เฮาอัน ครับ มันถ่ายรูปเป็นอยู่
มันอยู่ใส่ว่าของอ้ายนะ
ให้เด็กปริ้น
งานรปภงานแรกนะฮะ เดี๋ยวรอครีมก่อนนะฮะผมบอกว่าที่พี่สกิน มึนตึบนะฮะ
ไปเปิดตู้นะ
เสมียนเข้าไปพ่นได้จ้ะคนขับรถเข้า
ถามหาเสมียนแล้วลงแล้วนะ
ถ้าว่าตรงนี้เหรอ
เคลียร์งานเนาะเคลียร์เอกสารแล้วเนาะส่ง
ฮะ
ทั้งเปลี่ยนปิ่นบินทั้ง ประกันสังคม
ไปเฮ็ดอยู่ไส
ขอทำไมอีก
ไปเฮ็ดอยู่ไส
งานเอกสาร
เอ้า
อยู่ไสมีคนของปิ่นได้
กำนัด
ปิ่น
ไอ้นี่นะ น้ำฝนละมั้ง
ว่าน้ำฝนน่ะเป็นจังไดเสมียน
มันก็
โอ้โหน้ำฝนไปไหนนะ โอ้ย ขนาดคีบจากแง่แง่มาออกลุง
ไปใส่เฮิงแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เอาคีบใหม่ตัวนึงไปใส่วะ คีบตัวใหญ่ๆไหม
คลิปตัวนี้ของง่ายเหรอวะนี่ แม่นวะนี่
แมนครับแมนครับเออเรื่องของผมมันมีสองถุง
โอ้ยเอาน้ำมันมาแม่แบบนี้เสือแล้วเลยเฮ้ย
เรื่องแล้ว
อ๋อบริใส่เฮิง
ที่เขาต้องมาเนี่ยเงินเดือนไว้อย่างไรที่เลย ไม่เห็นว่าบัญชี เปิดบัญชีกสิกรเท่านั้นเด้อที่จะไม่ได้เป็นพนักงานบริษัท
เปิดบัญชีกันที่ก่อนอีกแล้ว
อ๋อ จากวันนี้
สรุปป้ารับสมัครงานให้นี่ป้า
เอาไหนล่ะลุง
มีครีมมันเอามาอยู่เท่าไหร่นะ
ทดสอบงานนะฮะ
มีครีมมาอยู่ซ่อนไหม
ยังไงลุงครีมเต็มเลยวางเต็มเลย
ด้ามที่ตุ่มๆเนาะ
คนละครีมอีกแล้ว
โอ้ยแต่ว่ามีผัดเหี่ยวแล้วบัดนี้หามาเห็นแล้วเห็นในครีมล็อกอันนี้ผัด
นี่อย่างที่มีอย่าง
ผู้พันมีอย่างสิปรึกษาป่ะครับผม ว่าไหนครับผู้พัน
บ่กล้ามีครับ
โอ้หก
บ้านหมู่
อัน
ลืม
ของอ้าย
อ๋อของผม
บ้านหมู่เขาอยู่ขอนแก่น
ไปไหม
ผู้พันมาแล้วนะฮะผู้พันต้องมาทดลองงานกับ
น้ำเริ่มมาแล้วจ้า
รปภนะฮะเพิ่นมาสมัครงานได้เนี่ย
มาสมัครงาน
มาสมัครงานเป็นรปภ งานแรกนะฮะ
ดีใจน้ำครับดีใจน้ำ
เอา
แล้วพนักงานคนเก่าของค่อยล่ะ
ไล่ออก
อันนั้นอะไรเหรอ
เว้นแท่งนอนสิเป็นหน้าที่สองบ่
เดี๋ยวผมขอสมัครเป็นผู้ช่วยรปภนะป้า
ค่าแรกเซ็ตไปก่อนเด้อปีหน้ายังใจ
รปภนี่ต้องแบบต้องมีผู้ซอยนะ
ผู้ซอยนะฮะผมเป็นผู้ช่วยนะฮะ
ถ้าลืมบ่ค่ะถ้าลืมบินเลยบ่
วันนี้ ป้ากลับมาเพิ่งกลับมานะทุกท่านเพิ่นก็ไปซื้อของมานะ มาเยอะเลยนะ
บ่ โอเค ขอบคุณค่ะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม ผู้พันไปไสมาครับบางยาเนี่ย
อัน มาจากอัน
รอจัดเต็ม
คือเข้าไปเมืองสกลเนาะไปซื้อถังขยะไปอะไร
ขี้มล็อตเจ้ามามายามใดบัดนี้
ครับ
ต่างๆเนาะ
ขี้มอีกล็อตเจ้า
ทีนี้ขามาผัดลืมซื้ออัน
ตัวนึงซื้อเสลามมา
ขี้มนะ
เสื้อ
คิมกะไล่ล้างมา
กระถางนะที่จะเอามาทำเป็น
อืม
ไล่ล้างมาอีกมาอาทิตย์หนึ่งอาทิตย์
ที่ตั้งของต้นกฐินนะ
กว่าๆเกือบ2
ครับ
อาทิตย์ 2 อาทิตย์เข้าไป
ก็เลยต้องได้เดินทางลงไปเตางอยเมื่อกี้
อืม
ใส่ละไอ้นั่นนะหัวหน้า
นะครับ
เลื่อยตัดเหล็กอ่ะ
อืม
ไม่แกงน้ำใหม่ผู้ใดอยู่
เลยแต่เล็กอยู่ในถุง
ใส่
อยู่ในถุงที่คุณลุงเพิ่นหิ้วเข้ามาแล้ว
เอาปีต้องมีแม่ไปใส่บ้าง
โอ้ เอียง
แกงน้ำใหม่ใครมาได้ยังไงเนี่ย
หลอดบ่เนาะ
อันนี้เดี๋ยวมันใส่บ้าง
เอียงอ๋อแกงน้ำใหม่ปะ
หัวหน้ารปภไอ้นี่
เอามาซื้อทำไม
เป็นบ่อ้าย
บอกเขาเดี๋ยวเขาติดชื่อ
อันนี้สิตัดเฮ็ดหยังครับเนี่ย
ไปให้แมวกินน้ำมันต์พี่โอมมาลูก
อ้าย
อืม
สิตัดเฮ็ดหยังครับเนี่ย
ตัดให้มันเรียบ
ไปใส่ถังบ่
อืม เมื่อไหร่ครับ หัวหน้า หัวหน้า ใช่ล่ะ
ครับผม
เอาผู้พันเอาเฮ็ดเรียกเอา เฮ็ดตอนเพิ่นไปถามเพิ่น อยากเรียกแล้วเอา อันนี้เด้อ
เป็นไร
เจ้าก็ตัดให้มันเรียบๆแล้วเจ้าก็ซุบหัวเด้อ
ครับ
ตัดเรียบๆซุบหัวปั๊บไว้เด้อครับหัวหน้าเด้อมันก็สิเรียบร้อย
ครับ
ส่วนอีกข้างหนึ่งที่มันบ่เรียบอ่ะ
อืม
เจ้าตัดให้มันตรงๆ
ลูกไหม เอาวินให้
ตัดให้ตรงๆแล้วก็ซุบหัวปั๊บ ขอไว้อีกข้างหนึ่งบ่เรียบบ่เป็นหยังเพิ่นสิเอาไปลงปูน
พอ
ลงปูน
ครับ นี่ทาง
อ๋อต้นกฐิน
นะ
ตอนต้นกฐินนะ
ครับผมเข้าใจปะ
อืม
ครับผม
ตัดหัวให้เรียบๆเด้อ
ครับ
ครับเอานี่ครับได้อาวุธแล้วเอาไป
ใช้บ่เรียบก็ได้ บ่เรียบก็ได้สุกกลับลงไปมันเที่ยงก็พอแล้ว
เคาะป๊อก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 เออ
ตัดให้มันยาวซ้ำกันเป็นหยัง ดีกว่า
เอาซ้ำกันปะ
มันมีต้นเพียงอยู่แล้ว
จะไปตัดเอาแบบว่าเอาต้นไหนต้นไหนล่ะลุง
อ๋อ
อันไหน 133
มันเพียงอยู่แล้วนี่
พี่
มันสั่นคนเดียว
นี่
ต้นมันเพียงพอแล้ว
เอามันเสมอกัน
สูสี
อันไหนบ่เสมอไปตัดได้หัวหน้านะ
ตาย มา โอ้ยหยัง
ครับผม
ไปเอาหิมไปข้างนอกคุณตัวจะขึ้นมาตัดข้างในพี่บ่
โอ้ยไปของใส่หาอะไรที่อะไรเนาะ
อันไหน
โอเคนะเดี๋ยวเราช่วยกันทำงานกันนะทุกคน
ที่ตัดลวด
เขี้ยมตัดลวดเออ
คลิปนี้ก็ ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับไว้เจอกันใหม่คลิป
ที่มาก็ยังย่ามเลยตอนนั้น
มันต้องเป็นลำดับเด้
ต่อไปนะครับสวัสดีครับ